ไม่โหดิวันนี้เป็นวันดีๆนะ นี่ผมใส่เสื้อสีเขียวมาให้คุณเนี่ยรู้ป่ะเพื่อ AIS รู้ป่ะปกติใส่สีเขียวได้ที่ไหนล่ะ ตัดกับผิวจะตาย นะครับวันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับการเปิดAIS Shop ใหม่นะครับที่นี่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันแล้วก็เข้ามาใช้บริการที่นี่กันเยอะแล้วกันนะฮะเพลงนี้ครับมอบให้กับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะมีตุ๊กตามาแจกเป็นตุ๊กตาอุ่นใจใครที่อยากได้นะครับผม ส่งยิ้มอุ่นใจไหมผมใครที่ยิ้มแบบอุ่นใจผมจะให้คุณอย่างถึงมือเลยนะฮะเอาเพลงนี้ครับมอบให้กับทุกคนนะ ขอรอยยิ้มแบบอุ่นใจหน่อย ดีใจที่คุณยิ้มอุ่นใจมากเลยนะ อ่ะ บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร ว่าฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ เมื่อครั้งที่แรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย และฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมาเท่าไหร่ ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรก็ตั้งแต่พบกันวันนั้นสุดยอดมากแต่ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เฮ้ยคอรัสได้เลยอ่ะเธอเติม กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้นานๆจะเหงาสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักว่า รักเธอหมดใจเหมือนกันนะจ๊ะ ตุ๊กตาหมดยังตุ๊กตาหมดยังยังไม่หมด แจกด้านนี้มากดีกว่าด้านนี้ใครอยากได้ครับผม เลือกไม่ถูกจริงๆเอาหลับตาให้แล้วกัน มาต่อขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ ถึงได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มีความหมายที่สำคัญและตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ น่ารักมากเธ เติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายที่ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ เซลฟี่หน่อยไหมต่อจากนี้แม้นานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก รักจะหมดใจ ขอบคุณครับผม โอไลน์กัน ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เพื่อเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายที่ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ โอ้ ต่อจากนี้แม้นานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักสุดท้าย I love you yeah น่ารักมากขอบคุณมาก Love กันด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ